สวัสดีค่ะ Penkhaw วันนี้นะคะ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 สรุปสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทย วันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่ม 17,345 รายด้วยกันนะคะ สำหรับผู้ป่วยสะสมวันนี้ 549,512 รายด้วยกัน เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 117 ราย หายป่วยกลับบ้านได้ 10,018 รายนะคะ หายป่วยสะสม 353,744 รายด้วยกัน กำลังรักษาอยู่ณปัจจุบันนะคะ 192,526 มาดูสถานการณ์ผู้ติดเชื้อตามพื้นที่นะคะ ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ พบผู้ติดเชื้อ 7,098 ราย 4 จังหวัดภาคใต้ 900 ราย จังหวัดอื่นๆ 67 จังหวัด 8,658 ราย เรือนจำและห้องขัง 681 รายนะคะ ผู้เสียชีวิตกรุงเทพและปริมณฑล 82 ราย 4 จังหวัดภาคใต้เสียชีวิต 12 ราย จังหวัดอื่นๆ 67 จังหวัดเสียชีวิต 22 ราย และเรือนจำห้องขังเสียชีวิต 1 ราย จะเห็นได้ว่าในส่วนของกรุงเทพยังพบการติดเชื้อและการเสียชีวิตเป็นอันดับ 1 อยู่นะคะ สำหรับ มีผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น และผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นอันดับ 2 นะคะ รองลงมาก็ 4 จังหวัดภาคใต้แล้วก็เรือนจำด้วยกันนะคะสำหรับในส่วนของ 10 จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะคะ ได้แก่กรุงเทพ 3,231 ราย สมุทรปราการขึ้นมาอีกแล้วนะคะ 1,386 ราย สมุทรสาคร 1,186 ราย ชลบุรี 914 ราย นนทบุรี 587 ราย ฉะเชิงเทรา 479 ราย นครปฐม 378 ราย อุบลราชธานี 350 ราย ปทุมธานี 330 ราย สงขลา 324 ราย นี่สงขลาขึ้นมาเป็นอันดับ 10 นะคะ จากก่อนหน้านี้ที่ ไม่ได้อยู่ในอันดับ 10 นะคะ ปทุมธานีอันดับที่ 9 สำหรับกรุงเทพมหานครยังเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 สมุทรนะคะ ในส่วนของนนทบุรีลงมาเป็นอันดับ 5 นครปฐมลงมาอันดับ 7 นะคะ มาดูในส่วนของสถานการณ์ในส่วนของทวีปเอเชียของเรานะคะ ไทยเรานะคะอยู่อันดับที่ 44 ขึ้นมาอีก 1 ลำดับนะคะ ซึ่งไทยเรานะคะพบผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมด 1,375 รายนะคะ ติดเชื้อวันนี้ 17,345 ราย และเสียชีวิตรวม 4,679 รายด้วยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าไทยเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ดังนั้นลำดับก็จะขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับในส่วนอันดับที่แย่มากผู้ติดเชื้อเยอะที่สุดก็คืออินเดียนะคะ อินเดียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ 31,571,295 รายด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับติดตาม Penkhaw อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Penkhaw ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ